สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมชมคุงเช่นเดิมนะฮะ กับ Online Station Scoop ครับสำหรับวันนี้ครับก็มีข่าวน่ายินดีสำหรับวงการเกมไทยมาเล่าให้ได้ฟังกันครับ กับเกมสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างอารยธรรม จากฝีมือคนไทยฮะ แน่นอนครับว่าพูดมาขนาดนี้แล้วก็คงจะหนีไม่พ้นเกม Kingdoms Reborn เกมสร้างเมืองบนโลก Open World จากสตูดิโอสัญชาติไทย นามว่า Earthshine ที่สามารถขึ้นแท่นไปผงาดกวาด 4 รางวัลอันทรงเกียรติจากการประกาศรางวัล Thai Game Awards 2021 ในงาน BIDC 2021 มาครองได้อย่างสมศักดิ์ศรีกันไปเลยครับ โดยรางวัลที่เกม Kingdoms Reborn นี้นะครับ ได้ไปก็จะมีดังนี้ครับ Game of the Year Best Game Design Best of Sound และ Developer Choice ครับ ก็เรียกได้ว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมจากฝีมือคนไทย ที่น่าจับตามองเอามาก ๆ อีกเกมหนึ่งเลยทีเดียวฮะ ที่สำคัญเกมนี้นั้นแรกเริ่มเดิมทีถูกพัฒนาจากคนเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ แต่ปัจจุบันครับมีผู้ช่วยหรือว่าทีมงานแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลไป และความสุดยอดที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เจ้าเกมสร้างบ้านสร้างเมืองเกมนี้ยังอยู่ในช่วง Early Access เท่านั้น แต่กลับสร้างประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ได้โดยการทำยอดขายไปแบบถล่มทลายครับ แถมยังได้รับคำชมไปอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าเอาเรื่องพอสมควรเลยครับ จากบทสัมภาษณ์ครับที่ทางทีมงาน Online Station เราครับได้เคยสัมภาษณ์คุณปัน ผู้พัฒนาไว้นะครับ ถึงแรงบันดาลใจในการพัฒนาเกม Kingdoms Reborn เกมนี้ คุณปันได้เริ่มไอเดียที่จะสร้างเกมนี้ครับ ในสมัยที่เรียนปริญญาเอก ที่มหาวิทยาลัยชั้นนำอย่าง MIT ครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ มหาลัยนี้ เนื่องด้วยครับเป็นคนที่ชอบเล่นเกม แนวสร้างเมืองแล้วก็ strategy เป็นอย่างมากครับ ส่วนตัวของคุณปันเนี่ยพบว่าในบรรดาเกมมากมายที่ขายอยู่บน Steam นั้นเนี่ยกลับมีเกมที่สร้างเมืองอยู่ครับไม่ถึง 1%และมีเกมสร้างเมืองดีๆ ที่ได้รับความนิยมสูงๆ จากผู้เล่นนั้นเนี่ยมีปีไม่ถึงละ 10 เกมครับ แถมเกมที่มีให้เราได้เห็นในท้องตลาด ก็ยังไม่ได้มีฟีเจอร์ที่คุณปันนั้นเนี่ยอยากจะให้มี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ multiplayer หรือว่า Open World ดังนั้นครับ ทางตัวคุณปันจึงถือโอกาสนี้เริ่มต้นพัฒนาเกมสร้างเมืองในอุดมคติที่เขาต้องการขึ้นมาเองเลย โดยจุดขายของเกม Kingdoms Reborn นี้นะครับ คุณปันได้กล่าวไว้ว่าเกมสร้างเมืองที่มีอยู่ในตลาดส่วนใหญ่มักจะอยู่ในแผนที่ขนาดเล็ก ขยายเมืองไปได้ไม่นานก็ต้องพบเจอกับทางตันที่เรียกว่าขอบแผนที่ คุณปันครับจึงมีไอเดียในการพัฒนาเกมสร้างเมืองในรูปแบบ Open World ที่อยู่ในโลกที่ดูมีชีวิตชีวา เหมือนคุณได้สร้างเมืองอยู่ในทวีปหนึ่งบนโลกจริง ๆ เลยนั่นเองครับ อีกทั้งเกมแนวสร้างเมืองส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในท้องตลาดนั้น ยังขาดระบบ multiplayer ที่จะทำให้เหล่าผู้เล่นนั้นเนี่ยได้ช่วยกันสร้างแข่งขัน หรือว่าแลกเปลี่ยนทรัพยากรต่างๆ กันได้ ดังนั้นครับ นี่จึงเป็นไอเดียที่ทำให้ตัวคุณปันตัดสินใจครับที่จะเพิ่มระบบ multiplayer ที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นเนี่ยสร้างเมือง และมีinteraction กันในโลกอันกว้างใหญ่บนแผนที่เดียวกันได้นั่นเองครับ เนื้อเรื่องของเกม Kingdoms Reborn นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวการเริ่มต้นใหม่ของมวลมนุษยชาติ หลังจากที่อารยธรรมมนุษย์ล่มสลายจากยุคน้ำแข็ง และโรคระบาดนะครับที่ฆ่าชีวิตประชากรส่วนใหญ่ในโลกไป ซึ่งมาที่นี้ครับก็จะต้องเป็นหน้าที่ของผู้รอดชีวิตที่จะต้องเป็นกลุ่มคนที่เริ่มต้นสร้างอารยธรรมต่างๆ ขึ้นมาใหม่ โดยเราครับจะได้เริ่มต้นจากหมู่บ้านเล็กๆ ผ่านยุคผ่านสมัย พัฒนาจนกลายเป็นเมือง และอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งครับ สำหรับคนไทยหัวใจเกมเมอร์ครับที่อยากจะสนับสนุนเกมที่ผู้พัฒนาเป็นคนไทยด้วยกันอย่าง Kingdoms Reborn ก็สามารถไปหาซื้อเกมนี้กันมาได้ครับบน Steam เลยด้วยราคาเกมเพียง 289 บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าถูกมากๆครับ เกินคุณภาพเกินราคาแน่นอนสำหรับเกมที่เป็น Open World ครับ แล้วก็มีเนื้อหาที่สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบ แต่ต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าเกมนี้ยังอยู่ในช่วง Early Access เท่านั้น แต่การันตีได้เลยครับว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีอะไรใหม่ๆ อัปเดตเข้ามาอีกมากมายอย่างแน่นอน ใครที่เป็นสายสร้างบ้านชอบสร้างเมืองนะครับ สร้างอารยธรรมไม่ควรพลาดเกมนี้ด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมชมคุงลงแล้วนะครับ กับ Online Station Scoop คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไงรบกวนอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ